รสชาติมันถึงยี่บะแม่แต่แม่แต่ของดีนะเป็นก๋วยเตี๋ยวเมืองเมืองอ่ะ ลองทำขายอ่ะเขาบอกลองทำขาย แม่ก็เลยลองทำ ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าคำนะคะ
ป้าเปิดร้านมากี่ปีแล้วคะ
โอ้ยเกือบยี่สิบปีละ
แล้วทำไมถึงมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้
แม่แบบสบายแม่อยู่บ่ได้ก็เลย ลองแปลงก๋วยเตี๋ยวอะค่ะเปิ้นกะ โอ้ติดใจค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเมืองเมืองอ่ะ
สูตรนี้เป็นสูตรของใครเหรอคะ
มีสูตรแม่ทำเอง
เมนูแม่ตั้งแต่แรกที่เปิดที่ที่ทำก๋วยเตี๋ยวมีอะไรบ้างอะ
มีหมูมีเนื้ออย่างเงี้ยค่ะมีเครื่องในมีอย่างเงี้ย
ที่ร้านนี้จะเป็นน้ำซุปยังไงเหรอคะ
น้ำตกน้ำใสค่ะ บะหมี่ต้มยำ แต่มีทุกเส้นอุ้งว่านะตามกระแสเนาะมาขายเยอะตุยเนาะเส้นแล้วรสชาติก็ถึงเนี่ย
แม่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะ
แปดโมงครึ่งนี่แล้วเปิดแล้ว
ช่วงไหนที่คนคนมาเยอะ
ตั้งสิบเอ็ดโมงอะค่ะ
เมนูแนะนำเนื้อเปื่อยไส้ ลูกชิ้นใส่ปลาหมึกกรอบด้วยอย่างเงี้ยค่ะเป็นแห้งมีน้ำซุปให้ แต่บางคนเขาก็ชอบกินเครื่องในอะไรอย่างนี้ด้วยเขาก็สั่งเป็นรวมเนื้ออย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นแล้วแต่คนชอบ
จานละเท่าไหร่ล่ะคะก๋วยเตี๋ยว
ตอนนี้อยู่ที่สี่สิบห้าบาทธรรมดาค่ะถ้าพิเศษก็ห้าสิบบาท
สี่สิบห้าบาท
เปิดวันไหนบ้างอะคะ
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันเจ้า
ถ้าติดภารกิจก็จะมีแจ้งในเพจบอกว่าปิดร้านอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่มีธุระที่ไหนก็เปิดทุกวันค่ะก็อยากให้ มาลองทานกันนะคะก๋วยเตี๋ยวบ้านๆโบราณโบราณนะคะร้านอาจจะไม่หรูแต่รสชาติอาจจะถึงใจค่ะ อยู่ที่หมู่บ้านน้อยค่ะมาทางหมู่บ้านปาตานก็ได้ค่ะหรือจะมาตาม จี พี เอส ใน Google นี้ก็ได้ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวป้าคำบ้านหน้อยค่ะ